หมดยุคนางเอกสายยอม ส่องห้านางเอกสุดแกร่งฟาดมาฟาดกลับไม่โกง หากใครชอบนางเอกยุคใหม่สู้คนฟาดมาฟาดกลับไม่โกง หาดูได้จากช่องสามไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องสร้อยสบันงาเกมปรารถนา เพชรฆาตจันเจ้า ยมทูตกับผู้สาวและละครเรื่องใหม่ที่กำลังจะออนแอร์ซ่อนกลิ่น ถึงแม้ว่านางเอกในแต่ละเรื่องจะมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกัน แต่ความฟาดก็ไม่แพ้กันแน่นอน งานนี้เลยจะมาขอรีวิวนางเอกในละครทั้งห้าเรื่องนี้กันหน่อย ถ้าพูดถึงสาวสวยสายฟาดในละครพีเรียดต้องยกให้งามในละครเรื่องสร้อยสบันนา รับบทโดยนางเอกชื่อดังใบเฟิร์น-พิมพ์ชนก และอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าฝีมือการแสดงของสาวใบเฟิร์นนั้นไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าสะกดใจคนดูทุกเรื่อง ซึ่งเรื่องนี้ใบเฟิร์นก็ได้ทำให้แฟนละครอินหนักกับงาม ถึงขั้นรอลุ้นว่างามเอาคืนกับคนที่คอยกลั่นแกล้งเธอยังไง ติดตามความฟาดของงามในสร้อยสบันงาได้ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมาต่อกันที่สาวมิเลียนทายาทตระกูล วิระยะวานิชนาละคร เกมปรารถนาสายฟาดแบบมีชั้นเชิง ทุกอย่างในชีวิตคือการแข่งขันและไม่มีวันยอมแพ้ใครง่ายๆ รับบทณิชา-ณัฏฐณิชา ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ปลดล็อก skill ด้านการแสดงของสาวณิชาเลยทีเดียว รับชมพลังการฟาดแบบใช้สมองเอาชนะทุกเกม มิลินในเกมปรารถนาได้ทุกวันพุธพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที หากถามถึงสาวสวยสายฟาดพลังบู๊ควงมีดแบบนักฆ่าแถมยังแฝงด้วยความฮามงต้องลงที่สาวมูลหรือจันเจ้าในละครเพชรฆาตจันเจ้า ซึ่งผู้ที่มารับบทนี้คือสาวแยม-มทิรา เรื่องนี้สุดท้ายฝีมือของแยม ตรงที่ต้องเล่นสองคาแรคเตอร์ทั้งบู๊และคอมเมดี้ แต่ถึงแม้ว่าจะยากแค่ไหนแยมก็เอาอยู่จนดูคนดูแทบไม่หยุด ติดตามพลังบู๊ของเธอ อดีตสาวฆ่ามูลหรือจันเจ้า ที่กำลังเอาตัวรอดจากการถูกไล่ล่าในละครเพชรฆาตจันเจ้า ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบนาที อีกหนึ่งสาวตัวเล็กจากละคร ยมทูตกับผู้สาว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ฟาดเน้นๆเหมือนคนอื่น แต่ก็เป็นอีกสาวที่ไม่สู้ไม่ถอย โดยเฉพาะสู้เพื่อให้วิญญาณกลับเข้าร่างตนเองได้อีกครั้ง ซึ่งสาเหตุที่ตัวเล็กวิญญาณออกจากร่างก็เกิดจากนิสัยจอม วางแผนและเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ของเธอนั่นเอง โดยผู้ที่มาสวมบทบาทนี้ก็คืออาย-กมลเนตร เป็นบทแปลกใหม่ที่ทำให้สาวอายนั้นปลดล็อกสกรีนการแสดงตัวเองไปอีกระดับความปัดของนางเอกจอมวางแผนตัวเล็กในละครเรื่องยมทูตกับผู้สาวทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกา ส่วนสาวคนสุดท้ายนี้ต้องมาสายมู love หนังแน่นอนเจ้าแม่ร่างทรงที่คอยช่วยเหลือชาวบ้านมี sense ที่เห็นผีแต่ก็กลัวผี อย่างเจ้าแม่ซ่อนกลิ่นฉายาของไอซ่อนตาทิพย์ ก็มีกากันสูงไม่กลัวใครพร้อมฟาดด้วยฝีปากจัด โดยสาวที่มารับบทบาทนี้ก็คือพรีม-รณิดาบอกเลยคำเดียวว่าคนดูจะได้เห็นสาวพรีมนั้นพลิกลุคโชว์ skill เล่น comedy จัดเต็ม ขณะละครยังไม่เริ่ม on air สาวพรีมก็ได้ปล่อย step dance โชว์ใน อานยองสายย่อ ผลงานศิลปินดีเจ เยบไรเดอร์รับชมกันได้ทางช่อง YouTube ช่อง สาม Thailand Music และรอติดตามละครซ่อนกลิ่น ที่กำลังจะ on air ในตอนแรกวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีเรียกได้ว่าทั้ง ห้า สาวนั้นได้ปลดล็อก skill เป็นนางเอกยุคใหม่สายไม่ยอมใครง่ายๆ ใครชื่นชอบนางเอกแนวนี้สามารถติดตามผลงานละครของพวกเธอที่กล่าวไปได้ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus